อ่าค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมช่องไมชาโคนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เอ่อ ต้องบอกก่อนการทำนายนะคะ ว่าการทำนายเป็นการทำนายแบบพลังงานรวม เพราะฉะนั้นคือการแรนดอมอะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการตรงหรือไม่ตรงกับท่านก็ขอ ถ้าไม่ตรงก็ขอให้รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ถ้าฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ ก็อาจจะข้ามคลิปไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพลังงานตรงนะคะ ก็ลองฟังต่อดูนะคะ เผื่อจะมีคำแนะนำดีๆนะคะ หรือบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการขยายไพ่ต่อไปอีกนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นแม่หมอจะเริ่มเลยนะคะ ว่าพลังงานหรือคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะเปิดไพ่สามใบเปิดไพ่กันเลยนะคะ ได้ไพ่เดวิล ไพ่ Knight of Cup ไพ่ Queen of Wands นะคะ ก็ขอเปิดขยาย Devil ไปหนึ่งนะคะ เป็น The Chariot ใต้สำรับ เป็น Knight Knight เหรียญนะคะ อืม ตอนเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นสายจิตวิญญาณวันนี้สงสัยต้องอ่านไพ่เป็นแนวเนี้ยนะคะ ก็คือว่า เออ เหมือนไพ่ชาลอ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ที่เดินหน้าลุยสู้นะคะ ลุยแล้วก็เหมือนออกไปออกรบแล้วได้รับชัยชนะอะค่ะ ผู้อ่านก็รู้สึกว่านะคะ มันน่าจะเป็นแนวที่ว่าคุณตอนนี้กำลังเดินหน้า เอ่อ สู้กับอัตตาตัวตนของตัวเองอะค่ะ ไพ่เดวิลเนี่ยก็คือเป็นเรื่อง อืม สิ่งที่เป็นรักโลภโกรธหลงเนาะ แล้วก็เป็นอัตตาตัวตนตัวเองก็มองว่าเจ้าของคลิปเนี่ยน่าจะกำลังเหมือนแก้ปม ลุย สู้เดินหน้านะคะ แล้วก็ได้รับชัยชนะด้วยนะคะ พอไพ่ The Chariot เนี่ยก็คือว่าการออกไปลุยไปสู้แล้วได้รับชัยชนะนะคะ เพราะนั้นสรุปเลยละกันว่าน่าจะเป็นการที่คุณเนี่ยกำลังสู้กับอัตตาตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วไพ่ Knight of Cup เนี่ยก็ออกมาว่าคุณจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ส่วนไพ่ Queen ไม้เนี่ยออกมาบอกว่าคุณเนี่ย เหมือนกำลัง กำลังทำภารกิจทางด้านจิตวิญญาณอยู่ค่ะ นะคะ ส่วน Knight of Pentacle เนี่ยก็เหมือนว่าเป็น คุณทำ คุณทำ คุณกำลังสร้างงานนะคะ แล้วคุณก็เหมือน ได้ทำงานที่มีคุณค่านะคะ แล้วงานนี้จะได้รับผลตอบแทนนะคะ งาน ภารกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นการทำที่แบบต้องทำอย่างต่อเนื่องอะค่ะ มันจะมีความมั่นคงนะคะ คือทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ภารกิจที่คุณทำนะคะก็จะเป็นช่องทาง ที่ จะ หาเงินให้คุณได้อะค่ะ จะมีเป็นช่องทางทางการเงินที่จะเข้ามา อย่างต่อเนื่องและมั่นคงด้วยนะคะ ก็ลองดูอันนี้คือพลังงานหรือตัวตนของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ ถ้าใช่ถ้าตรงก็ฟังต่อ นะคะว่าแล้ว ผู้อ่านมองว่าลองลองเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะคะว่าเออ คุณเนี่ยกำลังต่อสู้กับอาตาตัวตนของคุณเนี่ยแล้วผลออกมาที่ผู้อ่านบอกว่าคุณได้รับชัยชนะก็คือได้รับข่าวดีเนี่ย เป็นยังไงดีไหมคะ เรามาดูกันนะคะ อืม ก็ ขอเก็บไพ่ก่อนนะ ขอขยื่นนิดนึงเนาะเดี๋ยวไม่พอนะคะ เรามาดูกัน ขออนุญาตนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้ โปรดชี้ แนวทางด้วย อืม ขอเปิด ยาวเลยเนาะ อืม เปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งเนาะ แล้วก็จุย คืออะไรอ๋อสรุปก็คือ อืม นะคะ ป้ายสำรับ นะคะนี่เป็นป้ายสำรับ อืมเป็นสรุป เนาะ นี่คือไพ่สำรับ นะคะ อ่า เรามาดูกัน นะคะมาอ่านไพ่กันเลยนะคะก็คือ อืม ไพ่ The World เนี่ยออกมาบอกว่า เหมือนคุณกำลังเข้าสู่โลกใบใหม่พลังงานใหม่ค่ะไพ่ The World เนาะ จะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออีกในหนึ่งความหมายของไพ่ The World ก็คือว่า มันมันเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วเนาะมันเหมือนมัน complete มันสมบูรณ์ หลุดพ้นแล้วนะคะมีความสุขมีความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นมองว่า คุณจะมีการได้เปลี่ยนหรือเปลี่ยนพลังงานใหม่ยกระดับพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะ นะคะจาก คุณจะมีอิสระ จากตัวตนเดิมค่ะ ผู้อ่านมองว่าตัวตนเดิมของคุณเนี่ยน่าจะเป็น The Emperor นะคะ เป็น The M The เป็นจักรพรรดิเป็นไพ่จักรพรรดินะคะก็คือเป็นคนที่มีอำนาจเชื่อมั่นในตัวเองสูงเพราะว่าคุณเนี่ยมีความสำเร็จเยอะเนาะ มีความสำเร็จทางด้านวัตถุงานเงินแล้วก็มีคนนับหน้าถือตามีอำนาจวาสนาบารมีมีความเป็นพ่อสูงนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเมตตาค่ะ พร้อมจะดูแลบริวารและคนจะใกล้ชิดของคุณคุณมีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้น เนื่องจากคุณประสบความสำเร็จเนาะ ใน ทางด้านวัตถุนะคะ คุณเพราะฉะนั้นคุณจะมีเรื่องอัตตาตัวตนเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะคะ ไพ่เหมือนออกมาบอกว่าในในความคิดของแม่หมอเนาะ ออกมาบอกว่าเหมือนคุณได้ เอ่อ มีการ ละทิ้งตัวตนเดิมอะค่ะ แล้วก็ ตัวคุณเองเนี่ย ตัวตัวตนเดิมของคุณเนี่ยมีค่อนข้างจะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเนี่ยจะมีเหมือน หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องการไขว่คว้ามาให้ได้อะค่ะ ไพ่เดทก็ออกมาบอกว่าเหมือนว่าคุณเนี่ยจะแบบ เหมือนนกฟีนิกซ์อะค่ะ คุณจะเปลี่ยนตัวตนใหม่อะค่ะ ไอสิ่งที่พวกนั้นนะคะ คุณจะเข้าใจแล้วว่ามันเป็นอัตตาตัวตน เป็นความอยาก ความโลภ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากปล่อยคว้าค่ะ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอะเนาะ พลังงานของคุณเปลี่ยนนะคะ เหมือนคุณเข้าใจเนาะ นะคะ พลังงานคุณเปลี่ยนนะคะ คุณเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำไมแม่หมอถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่า คุณไพ่พลังงานคุณนะคือคุณกำลังกำจัดอัตตา แล้วก็ ความโลภโกรธหลงหลายๆอย่างนะคะ แล้วไพ่เดทเนี่ยก็มาขึ้นล้อกันเลยว่า ไพ่เดทมันมันจะเหมือนกับว่าจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่อะค่ะ แม่หมอก็เลยคิดว่าคุณจะมีการจบ อัตตาตัวตนนะคะ หรือเดวิลที่อยู่ในใจโลภโกรธหลงทั้งหมดอะค่ะ ในใจคุณนะคะ แล้วก็ ไพ่ Judgment เนี่ยเหมือนกับจะมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วอะค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะ สะสางปมต่างๆของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความ รู้สึกขาดแคลนนะคะ ห้าไม้นะคะ กับสิบไม้ก็คือ ห้าไม้นี่ก็คือเป็นปมเรื่องเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่อะค่ะ อัตตาตัวตนสูง จากความสำเร็จเดิมๆในทางโลกเนาะ ที่คุณแบกมันเอาไว้อะค่ะ คุณจะ สะสาง คุณจะตื่นรู้ คุณจะเข้าใจอะค่ะ แล้วก็มันเป็นกงล้อ ของโชคชะตาเนาะ ที่มันจะเปลี่ยนคุณเนี่ยค่ะ ให้ มาเป็น The Hermit อะค่ะ The Hermit เนี่ยก็เหมือน เอ่อคนที่แยกตัวออกมาค่ะ แล้วก็ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ย The Hermit นะคะ ถ้าที่ถ้าเคยได้ฟังประวัติเนี่ย ก็คือคนที่เคยประสบความสำเร็จในจุดสูงสุดเนาะ ถึงขนาดเป็นพระราชาหรือจักรพรรดิอะไรเนี่ยค่ะ แต่ว่ามีครบทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเขาเหมือน ปลีกวิเวกออกมาเพื่อค้นหาความจริงของชีวิตนะคะ ค้นหาแสงสว่างให้กับชีวิตเขานะคะ โดยการเข้ามา เข้ามาดู ค้นหาคำตอบภายในจิตใจของเขาเอง โดยการที่เขาปลีกวิเวกอะค่ะ ไปอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ ผู้อ่านก็มองว่าเจ้าของพลังงานคลิปเนี่ย สิ่งที่คุณทำมันน่าจะเป็นเรื่องการ กลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียวเงียบๆ หรือการทำสมาธิ นะคะ เพราะไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยบอกว่า คุณเนี่ยจะเปลี่ยนสิ่งที่คุณเคยเป็นทั้งหมดเลย ปมต่างๆอัตตาตัวตน คุณจะสะสางทั้งหมด แล้วคุณเนี่ยจะมีความสุข นะคะ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยคือคุณจะมีความสุข มีความพอใจ มีความปลอดภัย มั่นคงในทรัพย์สิน พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอะค่ะ คือมั่งคั่งในใจ นะคะ แล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองตัวเองมีทุกอย่างมีความสุขกับสิ่งรอบๆตัวบ้านของตัวเอง สิ่งแวดล้อม เอ่อธรรมชาติ เงินทองที่ตัวเองมีอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีความเต็มในใจคุณนะคะ เก้าเหรียญนะคะ แล้ว ไพ่ Hermit เนี่ยก็คือ กับ The Strength เนี่ยเหมือนกับมาบอกว่าเนี่ย คุณจะค้นพบ ตัวเองนะคะ คุณจะพบแสงสว่างเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวคุณเอง ภายในจิตใจคุณเอง คุณจะได้รับคำตอบที่คุณค้นหาค่ะ มานานนะคะ ขอให้คุณเนี่ย เข้มแข็งนะคะ ควบคุมจิตใจของคุณให้ได้ก็คือมีสติ นะคะ เอ่อ แก้ปัญหาทุกอย่างนะคะ ภายในตัวคุณเองเนี่ยด้วยสติปัญญามีความอดทนสูงนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะ ทุกๆอย่างได้ นะคะ ขอให้คุณอดทนแล้วก็เข้มแข็งนะคะ มีสติและรู้ว่ากำลัง กำลัง เหมือน มีอัตตาแล้วนะ มีเดวิลแล้วนะ โลภโกรธหลงอย่างเงี้ยค่ะ มีสติรับรู้แล้วคุณจะจะชนะ จะค้นพบแสงสว่างค่ะ ก็คือพลังงานคุณเปลี่ยนนะคะ ก็ยินดีกับคุณด้วย ทีนี้มาดูว่า แล้วไพ่ตัวเลขจะสรุปอะไรให้กับคุณนะคะ ไพ่ตัวเลขนะ ก็คือสำหรับนี้เลยนะคะ จะสรุปอะไรให้กับคุณ เรามาดูกัน อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ เพราะที่บ้านจะมี รถเข้าออกตลอด ก็ต้องขออภัยด้วย ไพ่ตัวเลขนะคะ จะมาบอกอะไร กับคุณคนที่เป็นเจ้าของ คลิปนี้ค่ะ นะคะ จะมาสรุปอะไร เดี๋ยว ขอ แม่หมอเก็บนิดนึงนะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ ว่า ไพ่ตัวเลขจะมาสรุปอะไรให้กับคุณ หนึ่งหกหกหนึ่ง อย่าหันหลังกลับไปมองมันอีก อีกไม่นานเกินรอ หนึ่งสองสาม สี่ศูนย์สี่ จงก้าวต่อไป นะคะ เธอเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ยังจะกลัวอะไรอีกนะคะ จงแน่วแน่ นะคะ เราอยู่ข้างๆคุณเสมอ อ่า เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการนะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณ ก้าวข้าม คุณชนะแน่นอนนะคะ นะคะ คุณชนะแน่นอนนะคะ เอ่อ การแก้ปมต่างๆของคุณอัตตาตัวตนเนี่ย ผู้ แม่หมอนะคะ มองว่าคุณจะผ่านไปได้อย่างดีเลยนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ เพราะนั้นจงแน่วแน่แล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ คุณทำได้ คุณทำสำเร็จยินดีกับคุณด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ